ไฮโดรเจน นะคะ J-Speed เนี่ยนะคะ ได้นำมาใช้นะคะการใช้นะคะได้ใช้มาประมาณ 5-6 ปีนะคะรถรุ่นที่ใช้ก็คือ Toyota Corolla นะคะหรือที่ วัยรุ่นทั่วไปจะเรียกกันว่ารุ่น3ห่วงกับ มิตซูรุ่นซีเดียนะคะ ในการใช้เนี่ยค่ะผลที่ได้ก็คือทำให้อัตราของการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยน้อยลงนะคะทำให้ยืดระยะเวลาของการใช้น้ำมันเครื่องเนี่ยค่ะออกไปได้อีกเป็นนาน ทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะคะในช่วงของการขับขี่นะคะ เครื่องเนี่ยค่ะ smooth หรือว่าในการขับเนี่ยค่ะเสียงจากห้องเครื่องเนี่ยค่ะจะเบาลงนะจากระยะเวลาเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงที่ไม่ได้ใช้มาค่ะ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพนะคะของตัว J-Speed เนี่ยค่ะ จัดว่านะคะให้คุณภาพนะคะที่ เหมาะสมกับสมรรถนะของเครื่องยนต์นะทั้งเก่าและใหม่ทั้งเกียร์แมนนวลและออโต้นะคะ ฉะนั้นก็เลยอยากจะนะคะทำให้อยากจะแนะนำเนี่ยค่ะ ผู้ที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยค่ะได้ทดลองแล้วคุณจะได้เห็นว่ามันประหยัดอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะ